ฉากนี้ณจุดนี้คือประเทศเยอรมนีครับ รับชมบทบาทการแสดงของนางเอกของนางร้ายขวัญใจลูกอ่างทอง รับบทบาทเป็นแนนซี่ เธอเป็นหญิงไทยครับที่มาอยู่ประเทศเยอรมนี เธอมาทำงานอะไรติดตามชมครับ จะมีความสำคัญที่ไหนในท้องเรื่อง
โลมาสวยๆอย่างนี้ไม่ใช่นางเอกหรอกค่ะแม่ตอแหลค่ะ เอาสิพ่อมึง ขวัญใจไม่ถูกเกิดในยุคไฮเทคเรียนมาสำเร็จหาเรื่อง
เอาแล้ว
โอ้ ย
ป๋าสุรเดชมาแล้ว
มาพ่อมึง โอ้ขอบคุณค่ะ ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมา3 4 24 3 5 สูงร้อยกว่าชอบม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 า หากขวัญใจไม่ทุกเกิดในยุคไฮเทคเรียนมาสำเร็จหาเรื่องแรด หัวซอยท้ายซอยลือกันไอ้แซดว่าขวัญใจนะมันรัดลือลาน ไปเล่นที่ไหนอะเชื่อไหมล่ะแม่อุ้ยหนูไปเล่นที่ไหนอะเชื่อไหมล่ะแม่ ทำไม่ได้ตอนละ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  ไม่มา โอ้โห ชะ ชะ ล่อนโชว์ตะกล้องหน่อย ชะ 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 อ้าว ฮิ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 ขอบคุณค่ะบรรดาผัวๆทั้งหลายค่ะ แหม อุ้ยมากันเยอะจังเลยผู้ชายเต็มไปหมด แม่ อายุน้องเพียง24ส่วนตัวพี่ สี่ไม่ไหว เชิญค่ะ อะไรนะคะคุณพี่54กว่าอุ้ย54แล้วฟันน้ำนมยังขึ้นไม่หมดเลย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกแม่แกเอาไว้ล็อกหัวนมเมีย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลสนับสนุนความตอแหลนะคะคุณพ่อค่ะ เขาว่าดูวัวให้ดูที่หางดูหนังให้ดูที่แม่แต่ถ้าอยากดูคนตอแหลต้องมาดูหนูแนนซี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ทุกวันนี้แนนซี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะคุณพ่อคุณแม่อยู่เมืองนอกเมืองนาตอนนี้อยู่เยอรมัน ดูสิดูมาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วภาษาไทยพูดได้นิดหน่อยค่ะแต่ภาษาอังกฤษ ไม่ได้เลย ก็อยู่ๆไปอย่างนั้นแหละค่ะคุณพ่อคุณแม่ขาทำงานไปวันๆมีเพื่อนสาวกับเขาอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือแม่กิ่งเกสรพูดถึงแม่กิ่งเกสรนะขยันขยันคุณพ่อคุณแม่ขาไม่ว่าใครจ้างวานไปทำอะไรโอ้ยหล่อนทำทุกอย่าง นี่ก็ตั้งใจไว้แล้วจะหาผัวให้เพื่อนสัก10-20 คนเอ๊ะ หรือยังไงหรือว่าเราจะต้องหาให้ตัวเราเองก่อนสัก10-20 คน เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ้เสียงโทรศัพท์แนนซี่ ใครโทรมาหาแนนซี่เนี่ย ไหนดูซิ เบอร์แปลกๆเหมือนเบอร์ที่เมืองไทยเลยเดี๋ยวรับดูก่อนอ้าว ว่ายังไงพ่อมึง
ผัวเก่าที่เมืองไทย
ผัวเก่าที่เมืองไทยเอาแล้วพี่เป็นผัวคนที่ไหนของหนูเหรอคะ ไม่เป็นไรนะพ่อมึงนะไม่ต้องแย่งกันเรียงคิวมาเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเมียคุยโทรศัพท์ก่อน Hello
หาเท่าไหร่ครับ
ฮะ หาอะไรคะ
อ้าว
Hello
นั่นใครครับเนี่ย
Nancy
ผมผู้ใหญ่อุทัยครับ
ผู้ใหญ่ ก่อนที่เราจะคุยเข้าเรื่องกันถามสักคำผู้ใหญ่ใหญ่จริงไหมคะ ถ้าผู้ใหญ่ใหญ่หนูจะคุยด้วยแต่ถ้าผู้ใหญ่ไม่ใหญ่หนูไม่คุยนะคะ แนนซี่อยู่ที่นี่เจอแต่ของใหญ่ๆค่ะ
แล้ว
ว่าไงคะผู้ใหญ่ใหญ่หรือเปล่า
แต่ฤดูจ้ะ
เอ้า หมายความว่ายังไงคะผู้ใหญ่ หน้าร้อนมัน
หน้าร้อนก็พอได้จ้ะ
แล้วหน้าหนาวอ่ะ
เปื้อนกางเกงจ้ะ
ฮะ เป็นยังไงวะแม่เปื้อนกางเกง หน้าร้อนยังพอเข้าใจหน้าหนาวแกคงจะหดนะเนาะ <laughs> มีหรือว่าอะไรคะผู้ใหญ่
พอดีลูกบ้านให้ฉันผู้ใหญ่อุทัยโทรหา หนูกิ่งเกสรนะจ้า
อ้าวโทรหากิ่งเกสรมาโทรหาฉันหาแม่แกเหรอ
อ้าว อีปอบ ผู้ใหญ่จ้านี่ผู้ใหญ่จ้า
โอ้ขอโทษจ้ะผู้ใหญ่ลืมตัว ว่ายังไงนะจ๊ะ
ก็ มีเบอร์โทรนี้พอจะติดต่อได้และหนูใครกัน้ล่ะจ๊ะ
โอ อ๋อหนูแนนซี่ค่ะเป็นเพื่อนของกิ่งเกสรค่ะผู้ใหญ่
โอ้หนูอัปรี
ผู้ใหญ่ เฮ้ยแนนซี่
โสรณี
แนนซี่ ผู้ใหญ่เคยโดนตบผ่านโทรศัพท์ไหมคะ
ลูบี้
แนนซี่
ฮะ
มึงเป็นไรเนี่ยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน
หูไม่ดีหูไม่ดี
มีธุระอะไรพูดมาเลยค่ะ
กว่าจะแสดงก็สามกลมละสามคน
ข้างหลังนี่ลืมล่ำมากเลยค่ะผู้ใหญ่เอาไม่อยู่แล้วค่ะ
เอานะหนูนะแนนซี่นะ
ค่ะ
แม่ฉันแม่ของกิ่งเกสรเขาไม่สบายมาก
เอาสรุปแล้วแม่ฉันหรือว่าแม่ใครคะ แม่ฉันหรือว่าแม่อะไร
แม่ เว้นช่องไฟให้หน่อยนะจ๊ะ
ยังไงคะ
แม่ฉันจะแม่ฉัน
เอาแม่ฉันแล้วมาเกี่ยวอะไรกับแม่แกแล้ว
<laughs> หนูเข้าใจผิดแล้วจ้า
เข้าใจอะไรผิดผู้ใหญ่พูดอะไรเนี่ยฮะ
แม่ฉันจ้ะแม่ฉัน
เอาก็แม่ฉันแล้วมาเกี่ยวอะไรกับแกแล้ว
แน่ หนูฟังดีๆสิจ้าหนูฟังดีๆแม่ฉันจ้ะแม่ฉัน
อะไรเนี่ย ก็แม่ฉันน่ะแม่แกอะไรแล้ว
แม่กูเนี่ยอีปอบ
ฮะ อ๋อแม่ผู้ใหญ่เหรอคะ ว่ายังไงคะ แม่ผู้ใหญ่เป็นอาย
แม่ไม่สบายบอกกิ่งเกสร ให้บินมาหาแม่หน่อย
โอ้ เอ้าเกสรมีปีกตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะผู้ใหญ่
เข้าใจผิดแล้วจ้าขึ้นเครื่องบินมานะจ้า
โอ้ขึ้นเครื่องบินก็ว่าไป ได้ค่ะผู้ใหญ่อุ้ยเรื่องขนาดนี้เดี๋ยวฉันนำความไปบอกเกสรให้นะคะผู้ใหญ่คะ
ก็พอตัวอยู่นะ
อะไรคะ
ผู้ใหญ่จ้าผู้ใหญ่
อ๋อไม่เชื่อหรอกค่ะผู้ใหญ่มาเปิดให้ดูก่อน อุ้ยงั้นแค่นี้ก่อนนะคะผัวมาแล้วตุ๊ด
จ้าจ้าจ้า
ให้รางวัลไม่มองหน้าเลยมองแต่นม เดี๋ยวเถอะพ่อมึงจะเอานมหนีบหน้าเขาให้ แหมแกเป็นอย่างนี้แกยังรู้จักใช้เงินเนาะแม่เนาะ ไม่เหมือนคนบางคนนั่งขำจังกระตังอยู่ครบ <laughs> เดี๋ยวรีบนำความเรื่องนี้ไปคุยกับเพื่อนสาวกิ่งเกสรให้เกสรรู้ว่าแม่ไม่สบายจะดีกว่าอ้าวฮัลโหล
ฮัลโหล
ผู้ใหญ่ยังไม่วางอีกเหรอคะ
หนูแนนซี่
คะ
หนูลืมวางสายจ้า
อ้าวอุ้ยดีไม่นินทาแหมทำตัวเป็นแม่กูไปได้ โทรหาใครไม่เคยวางเลยแต่นินทาเข้าไปทั่ว รีบไปหาเพื่อนสาวก่อนจะดีกว่า กลามวลมิตรหมู่ที่มา นี่ละนะดาราตัวเต็ง อากรามวลละมิตรหมู่ที่มา นี่ละนะดาราตัวเต็ง ลิเกน่ากลัวตัวแกล้งเชิญแลกอกเตืองพึงพาย ลีลาอาน่าเล่นน่าแล เรื่องตอแลต้องมีลวดลายอาลีลาน่าเล่นน่าแล เรื่องตอแลต้องมีลวดลายให้อย่ามองรับรองไม่อายแดงหรือสายแสบสวงแสบสวง แม่จ้าถ้าใครมาเห็นเฮ้อเรื่องเล่นอัดไม่ลอยไม่ร่วงไม่ดังก็ยังดูดดื่มเจาะพลึมและหน้าอกเป็นพวงอยากเจอหน้าควหน้าควงหายห่วงแสบสวงแหง ขวัญใจอันหน้าแต่หน้าตองขาดผู้ซ้อมเงาสวงเซ็งเซ็ง
อาจจะ
ขวัญใจอันหน้าแตะหน้าตองขาดผู้ซ้อมเงาสวงเซ็งเซ็ง หนุ่มได้ที่ใจนักเลงเชิญเล่ง จีบเลยลังลง
แนนซี่ ได้รับข่าวจากพ่อผู้ใหญ่อุทัยครับ จึงจะนำความเรื่องนี้ เพื่อไปบอกกินเกสรเพื่อนรัก ย้อนกล่าวครับ